สวัสดีค่ะ มูเต Tarot by Muay มาแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นของชาวราศีตุลนะคะ บทความรักที่ สิบสี่ นะคะ ในเดือนกรกฎาคมปี หกห้า นี้ชาวตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะหมวยก็ได้ไพ่เท็ดดี้มานะคะ เดี๋ยวก็จะมาเปิดให้นะคะ เพิ่งได้มานะคะ มา ชาวราศีตุล ห้าใบแรกก็คือความรักในตัวตนของคุณตุลนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เริ่มค่ะ Judgment ค่ะ เก้าถ้วย อู้อูสิบดาบเลยนะคะ แบกเข้าไปค่ะ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้าค่ะ และสุดท้ายคือ หกถ้วยค่ะ ใต้สำรับเป็น The Fool เริ่มค่ะ คุณหนีไม่ได้ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ไม่ใช่สิ คนที่คุณคบอยู่ด้วยดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ยังตัดกันไม่ได้เพราะว่าเป็น คู่บุญคู่กรรมที่ตามกันมาแต่ชาติที่แล้วนะคะ แต่คุณน่ะก็พยายามประคับประคองถึงขั้นเก้าถ้วย ก็รออีกหนึ่งถ้วย ก็คือเขาหรือเธอเนี่ยแหละที่จะมาเติมเต็มความเป็นคู่แล้วก็ครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมามันจะมีเรื่องในสิ่งที่เขาเหมือนแบบนอกใจคุณเองก็ดี หรือว่าอาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นการหักหลังใน ในเรื่องที่เขาบอกคุณไม่หมดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ความเป็น ตัวตนของคุณตุลแล้วเนี่ย ก็จะมีความประนีประนอมยืดหยุ่นทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามายังไง คุณก็จะรีบจัดการแก้ไขนะคะ โดยที่เหมือนแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนะคะ ในเรื่องของความรักตรงนี้นะคะ ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเนี่ยอาจจะมีคู่หรือว่าแฟนที่อายุน้อยกว่าด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะไพ่หกเหรียญขึ้นมา แต่ตอนนี้คุณเริ่ม ฟื้นขึ้นมาจากสิบดาบแล้วก็ก็กลายเป็นเหมือนแบบปลดปล่อยละ วางตัวได้ละ อะไรที่ปล่อยได้ก็คือปล่อยไปเลยนะคะ แล้วก็มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณ คุณคิดประมาณนี้นะ แล้วก็มันจะทำให้คุณน่ะเป็น The Fool ตอนนี้เป็นใต้สำรับ คุณไปไหนมาไหนก็อิสระเลยค่ะ มีเวลาให้ดูแลตัวเอง มีเวลาเอาความรักความแคร์ตรงนั้นน่ะแบ่งมาดูแลตัวเอง แล้วทำให้ตัวเองเหมือนแบบนำ นำตัวเองไปเจอ energy ที่บวกๆประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เขาหรือเธอคนนั้นของชาวราศีตุลน่ะมี energy ยังไงบ้างในเรื่องความรักกับคุณตุลนะคะ ไพ่น่ารักมาก หมวยชอบมากนะคะ ทุกสำรับเลย ลวดลายของไพ่ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำเนาะ ไพ่มันลื่นมากทุกคน หมวยก็ต้องค่อยๆ กลัวกระเด็น มา เริ่มค่ะ The Moon แล้วก็ ห้าเหรียญ ราชาถือเหรียญนะคะ ห้าดาบ และ แปดเหรียญค่ะ ใต้สำรับเป็น The Chariot นะคะ มา คนรักของชาวตุลลัคนาตุลราศีตุลนะคะ ตอนนี้เขามี energy ที่ เอ่อ The Moon อะนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องปัญหาของเขาเอง ในเรื่องของการเงินที่เขาอยากจะต้องการที่มี มีใครช่วยเหลือเขา หรือว่ามีใครแชร์ แชร์ริ่งหรือชักนำพาเขาที่เหมือนแบบว่า เอ่อ ให้เขาได้เหมือนแบบปลดปล่อยในเรื่องภาวะของการเงินได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วในตัวตนของเขา เขาสามารถทำได้นะคะ ภายในปีนี้แหละเนาะ เขาสามารถทำได้เป็นถึงขั้น เอ่อ ราชาถือเหรียญเลยนะคะ แต่ตอนนี้ในตัวเขาอะรู้สึกกำลังสับสนในเรื่องในตัวตนของเขาเองนะคะ เช่นเรื่องงานเรื่องเงินในสิ่งส่วนตัวของเขาที่กำลังประสบอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็